แล้วนะอาหารแก้มมามันต้องเท่าเทียมสิทธิเท่าเทียมเดี๋ยวนี้เขาพูดเรื่องสิทธิเท่าเทียม
อืม
มาให้หอมหน่อย
อ่า
เร็วๆ ก็อย่าเอียงหลบดิ
อืมหอมดิ
ทำหน้าดีๆทำหน้าดีๆดีไอ้ที่เมื่อกี้เขายังทำหน้าแบบนี้นะฮะ
หอมดิ
เอาปากจูๆ แล้วก็ยิ้มเดี๋ยวมีคนแคป
ห้ามเอาลิปติดนะ
ไม่เอาเลย
อ่า อ่าครับหอมเลยหอมเลย เอ้
อุ้ย
ย โอ้ยเอาลิปติด
ก็ไม่ได้เอาเล็บติดซะหน่อย
มันติดนะเนี่ย
ไม่ติดไหน
เนี่ยเห็นปะ
นิดเดียว
บอกว่ามันล้างยาก มันล้างออกยาก
ไม่ได้ตั้งใจให้ลิปติดมาเนี่ยเขาเช็ดให้มา
ไม่เอาเดี๋ยวเช็ดเองงอนแล้ว
นิดเดียวโอ๊ย
นี่มันล้างออกยาก
ไม่ยากหรอกเห็นบ้างออกแล้ว รอพูดพอ มาคุย นิดเดียว
ไม่
อันนี้เธอไม่ต้องมาเล่นบทเขานะมันบทเขาอันนี้เช็ดให้นิดเดียวเอาเช็ดออกดิ ที่รักดีๆเร็วๆอันนี้เอาที่ช่วยที่รักอ่ะ เออตายแล้วกู ไม่ขายแล้วกูเดี๋ยวกูเอาลิปที่ยังมีอยู่เอาแบบล้างสต็อกไปหมดเลย ใช่ทาลิปนี้แล้วแฟนไม่ชอบไม่เอาแล้วทั้งนั้นอะ เทขายให้หมดเลยไม่ต้องมายิ้มอ่ะ เจน
คลองหน้าบ้านเลยดีกว่า
ทิ้งคลองหน้าบ้านไปเลย เห็นไหมเนี่ยหอมแบบแพรรี่เลยน้องฟอร์ดเห็นปะ
เดี๋ยวฟอร์ดไปทาลิปก่อนเดี๋ยวฟอร์ดจะหอมรอแป๊บ
ฟอร์ดไม่เอา ทุกคนมาเป็นฉันเถอะทุกคนมาเป็นฉันแล้วทุกคนจะเข้าใจ นั่งไปทาลิป ผู้ชายอะไรทาลิปเราบ้าเปล่า ทาลิป ฟอร์ดผู้ชายอะไรทาลิปเราบ้าเปล่า วันนี้เราเร็วนี่ทุกคนค่ะที่รักค่ะคอลลาเจน gummy ค่ะคอลลาเจนที่แพรรี่อยากแนะนำนะคะมีวิตามินซีวิตามิน B12 ไบโอติน้
มาแล วอยากให้หอมนักใช่ไหมมา
ดู
เร็ว
ฟอร์ด
มา เอา
แล้วไปทาลิปทำไมอ่ะ
ก็จะทาให้รู้สึกว่ามันล้างยากให้
ก็เวลาหอมก็คือเขาใช้จมูกเขาไม่ได้ใช้ปากหอมไงที่รัก
แต่พี่อะใช้ปากเมื่อกี้
มันโดนริมเฉยๆมันโดนริมฝีปากที่รัก แล้ว ตกลงกูมีแฟนหรือกูมีเพื่อนสาวในทุกวันนี้
มา มา
ไม่เอา
เอา
เดี๋ยวมันติด
เร็ว
เดี๋ยวมันติดให้จุ๊บนะกล้าจุ๊บเปล่า
เอาปากนะ
กล้าจุ๊บเปล่า
กงแก้มเลย
อ่ะ
นี่
เออจบ
จะได้รู้ว่ามันล้างยาก
เธอ ดู
ช่วงเอาคืน
ที่รัก มัน ทุกคน ดูอีฟอร์ด ทุกคนดูอีฟอร์ดมันทำกับฉัน
ช่วงเอาคืน
เธ
เนี่ย
คนดู5,000 กว่า
อ
เห็นไหม
เออ
บอกว่ามันล้างยาก
เธอไม่ต้องเอาชนะเขาทุกเรื่องก็ได้ไหม ดู